ใครนัดอะไรใครครับ <laughs> ผมไม่เข้าใจ
<laughs> ท่านผู้ชมเคยเจอไหมครับว่าลืมไปว่านัดกัน ถ้าเป็นคนที่ทำงานโดยปกติยุ่งๆเนี่ย
ครับ
เขาจะมีการนัดเยอะมาก
ครับ
เราในยุคปัจจุบันเนี้ยการทำงานจะต้องมีการนัดแต่ในค่อนข้างเยอะ ถ้าเป็นคนที่เป็นคนทำงานเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีเครื่องมือในการจดบันทึกไว้ว่า
ครับ
เรานัดใครไว้วันไหนที่ไหนอะไรยังไง เรื่องอะไร
หรือเรานั ดกับตัวเอง เพราะคนหนึ่งคนอาจจะมีภารกิจที่ต้องทำเยอะมากในหนึ่งวัน
ครับ ครับ
วันหนึ่งทำ38อย่าง
ครับ
นะฮะเราก็ต้องนัดกับตัวเองว่าเวลานี้เราจะทำอะไรเวลานี้เราจะทำอะไร
ใช่ครับผม
นะฮะอย่างนี้ถือว่าเป็นนัดไหมฮะ
ก็ถือว่าเป็นนัดนะนัดกับตัวเองไว้
ใช่ นัดกับตัวเองนะครับ
ในมือถือเองก็จะมีตัวโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการจดบันทึกในการนัดหมายในการเขาเรียกว่าปฏิทินครับ Calendar
ครับผม นี่ปฏิทิน calendar
นะครับ ใน
โอ้โหขึ้นมานี้เลย
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ <laughs> แต่ว่าสมัยก่อนท่านผู้ชมหรือปัจจุบันเนี้ยท่านผู้ชมหลายท่านก็ยังใช้ปฏิทินแบบนี้ในการจดอยู่เหมือนกันนะ
<coughs> แต่เมื่อก่อนนะเราใช้อย่างนี้กันนะ
เป็นที่มาที่ไปในการของแอปปฏิทินในยุคปัจจุบันเลยนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
มันก็คือ ปฐมบทของ calendar หรือว่าปฏิทิน
ในโทรศัพท์มือถือ
นะฮะ
อันนี้ก็ใช้จดได้เหมือนกัน
ครับ
ต่อมานี่คือต่อมาครับเราสามารถใช้โทรศัพท์มือถือในการจดบันทึก
ครับ
ว่าเรานัดใครไว้ในแอปที่ชื่อว่า
ฮะ
Calendar ครับ
นี่อันนี้เป็นปฏิทิน
ใน Calendar
Digital แล้ว
เห็นไหมครับที่เป็นเลขหนึ่งเลขอะไรเนี่ยครับ
เนี่ยครับ
อันนี้มันจะในปฏิทินในโทรศัพท์มือถือจะดูได้ว่าเป็นปีเลยก็ได้
นี่โอ้โหนะครับ
เป็นวีคก็ได้เป็นสัปดาห์ก็ได้หรือเป็นวันก็ได้ครับ
เป็นวันเป็นชั่วโมงได้หมดเลย
ถ้าเป็นเดือนเนี่ยถ้าเป็นเดือนเราก็สามารถดูได้ว่าโอเคเดือนไหนเราสามารถที่จะเพิ่มลงไปครับ
ครับ ครับ
เราก็พิมพ์ข้อความลงไปว่าเราจะในวันที่เท่านี้ในช่องเนี้ยวันที่เท่านี้เราจะทำอะไร เรามาทำอะไรอันนี้ผมจดไว้ว่าอะไรถ่ายรายการอ๋อถ่ายรายการ
ถ่ายรายการ สูงวัย Cyber
สูงวัย Cyber อ๋อนะครับเราก็สามารถใส่สถานที่ได้ด้วยนะครับข้างล่าง
ครับ
จะมีคำว่า location
โอ้โห
ซึ่งบางทีเรารู้ว่านัดแต่เราจำไม่ได้ว่านัดไว้ที่ไหน
ครับ
เราก็ต้องใส่บางทีเราก็อาจจะต้องใส่ location หรือสถานที่ก็ได้นะครับเราก็สามารถพิมพ์
นี่
search สถานที่ได้เลยนะครับ
ครับ
อย่างเงี้ยฮะ ETV Channel ใช่ไหมอะไรก็แล้วแต่ช่องนะครับและสถานที่และทั้งวันหรือเปล่า
นะฮะ ครับผม นี่ เวลาโอ้โห
ทั้งวันหรือเปล่าหรือเฉพาะวันนี้กี่โมงถึงกี่โมง
ซอยย่อยได้นะบางคน
เราก็สามารถใส่ได้
หนึ่งวันมีหลายทาส
ใช่ครับผม
นี่
หรือถ้าเป็นต่างประเทศเราใส่ time zone ข้างล่างได้แบงคอกหรือเปล่าหรือปารีส
โอ้โหนี่
เราสามารถเลือกได้
คือไงฮะเช้าอยู่แบงคอก
ใช่ครับ
เย็นอยู่อีก
สิงคโปร์
ซิมบับเวอะไรเงี้ยฮะ
อะไรอย่างนี้ก็ได้ก็เกิดขึ้นได้
<laughs> ไปได้เร็วขนาดนั้นเลย
<laughs> นะครับ
ฮะ
แล้วก็มี N ก็คือหมดระยะเวลาที่เรานัดกันนะครับเราจะให้มันเตือนแบบซ้ำๆๆๆไหมหรือว่าเตือนครั้งเดียว
เวลาสิ้นสุด โอ้โห เรียกว่าจิกรัวๆเลยก็ได้
แล้วก็ใส่ในหมวดว่า calendar หรือเป็นปฏิทินของอะไรครับปฏิทินของอะไรผมขอขยายความนิดนึง
ครับ เป็นยังไงครับ
ตัวปฏิทินเนี่ยในคนเราเนี่ยบางทีอาจจะมีปฏิทินหลายอันครับ ก็คือปฏิทินที่ใช้ในงานส่วนตัว
ครับ
หรือปฏิทินที่ใช้ในการทำงาน
ครับ
ปฏิทินเกี่ยวกับสุขภาพ
ครับ
ปฏิทินเกี่ยวกับนัดหมายของลูก
โอ้
ปฏิทินเกี่ยวกับอะไรที่เราสามารถแบ่งได้
ครับ
เราแยกปฏิทินได้นะครับเนี่ยอันนี้ตัว
ครับผม
Calendar ที่ว่าเนี่ยในรูปหน้าจอเนี่ยก็จะมีบอกอีก
อืม
นะครับ ต่อมาก็คือเราสามารถ invite หรือเชิญใครก็ได้ หรือก็ตั้ง
อ่า
alert ครับเนี่ยฮะตั้ง alert ทุกๆ คือ ตั้งไว้เลยว่าวันนี้จะต้องมาถ่ายรายการ
เตื อนตอนใกล้ๆจะถึงหรือเตือนตอนเช้าหรือเตือน
ใช่ครับ
มากน้อยแค่ไหนตั้งได้
ใช่ครับ เราสามารถเตือน 30 นาทีล่วงหน้าก่อนที่จะถึงเวลาที่เรากำหนดไว้
<coughs> ครับ
ก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนเสียงได้ด้วยนะครับ จะเอาเสียงยังไงเสียงให้แตกต่างจากการโทรศัพท์ทั่วไป หรือจะทุกๆกี่นาที
ว้าว
จะเตือนบ่อยเตือนครั้งที่2เท่าไหร่อะไรยังไง อย่างในหน้านี้ครับก็จะเห็นภาพรวมว่าในแต่ละวัน
ครับ ครับ
ในแต่ละสัปดาห์ อันนี้เป็นตารางจริงนะเนี่ย
ฮะ โอ้โห
ก็คือ
อันนี้งานจริงของพี่ออสเลยนะครับเรียกว่า
งานจริงปี 66
เอาของจริงมาเล่นบน production เลยนะครับ
<laughs> นะครับก็เนี่ยก็คือเป็นกำหนด ซึ่งอันเนี้ยผมมีตารางงานของแต่ละฝ่ายของลูกน้องผม
โอ้โหงานชุกกันเนี่ย ดูปฏิทินแล้วแน่นมากเลยเนี่ยโอ้โห
<laughs> ครับ ครับก็ เขาก็ใส่ไปเพื่อให้เจ้านายรู้สึกว่าทำงานเยอะเท่านั้นเอง <laughs> อ๋อไม่ใช่
อ๋อเหรอฮะเหรอโอ้
ทำงานจริงครับก็จะมีกำหนดวันไว้นะครับ
นี่โอ้โห
ใส่เราก็สามารถดูย้อนหลังและแก้ไขได้
ครับครับ
สามารถเชิญคนที่จะเข้าร่วมประชุม
โอ้
หรือคนที่นัดหมายกันได้อีเมลไป
บางทีเราตกลงกับใครไว้ไงเดี๋ยววันจันทร์หน้าเราประชุมกันตอนนี้นะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็ไปตั้งในปฏิทิน
ครับ ครับผม
แล้วเราไปอินไว้เขา
ใช่ครับ
สุดท้ายมันจะส่งอีเมลไปเชิญคนคนนั้น
ไปบอกเขาไปเตือนเขาว่าไปเชิญด้วยใช่ครับ
ไปเชิญด้วย ถ้าเขามาไม่ได้หรือมาได้ไงเขาก็จะตอบกลับมา
ใช่ครับผมก็สะดวกดีนะฮะในการใช้
ครับผม
ในโทรศัพท์มือถือผมว่า ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่เคยใช้มาก่อน
ครับ
รู้สึกว่าเอ๊ะมันพอฟังแล้วเนี่ยอาจจะเอาไปประยุกต์ใช้ง่ายๆครับ
ใช่
นัดหมอ
ครับ
ผมก็ใช้บ่อย
นี่
นัดหมอไว้ว่าโอเค วันนี้จะพาพ่อไปหาหมอ วันนี้จะพาลูกคนโตไปหาหมอ
ครับ
คนเล็กไปหาหมอ
ครับ
ก็จะเป็นปฏิทินต่างหากเลย
ครับ
สำหรับหาหมอโดยเฉพาะ
ใช่
แล้วหมอโรงพยาบาลไหนหมอท่านไหนก็ต้องจดไว้ด้วยนะครับ
ครับ
เพราะบางทีเวลาเราไปคัดกรองในโรงพยาบาลเนี่ย
นี่
บางทีเราก็จะต้องบอกเขาว่าโอเคเอาใบนัดไปถูกต้องแล้ว
ครับครับ
นะครับ ก็ช่วยจดจำในการ นัดหมาย
นี่
ในหลากหลายมิติของชีวิตเราก็สามารถทำให้เราจัดการได้มากขึ้น
ใช่ ใช่
แล้วก็ง่ายขึ้นครับ
นอกจากแจ้งเตือนนอกจากทำนัดหมายไว้แล้วนะครับ
ครับ
ปฏิทินเนี่ยอย่างของ Google Calendar เนี่ยเขายังสามารถทำงานแบบในเชิงลึกได้ด้วยนะครับพี่อาร์ต
ครับผม ยังไงครับพี่
อย่างเช่นว่ายกตัวอย่างนะสมมติผมมีกำหนดการที่จะต้องไป เดินทางไปต่างประเทศ
ครับ
ผมก็ไปเข้าไปเว็บไซต์ไปจองตั๋วเครื่องบิน
ครับ
พอผมซื้อตั๋วเครื่องบินเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีอีเมล confirm ตั๋วเครื่องบินว่าเราซื้อเสร็จเรียบร้อย
ใช่ครับ
ระบุรายละเอียดเรียบร้อยส่งกลับมา
ครับครับ
ในอีเมลนั้นน่ะมันจะมีคำสั่งว่า add to calendar
มันจะใส่เข้าไปใน Google Calendar เราเลย
ผมกดทีเดียวปึ้งมันจะไปตั้งในปฏิทินผมเลยใน calendar เลยว่า
ใช่ครับ
วันนี้คุณจะต้องเดินทาง
อืม
เสร็จปุ๊บใน calendar เราตามไปอีก
ครับ
เราตามไปว่าตั้งเป็น alert
เตือน
เราจะตั้งเตือนให้เตือนการเดินทางครั้งนี้
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งระบบการเตือนเนี่ยมันใช้ AI ในการเตือน
อืมใช้ AI เตือนเลยเตือนยัง
มันสามารถตั้งเตือนล่วงหน้าตามสภาวะการได้
อื
เช่นเราจะบินสมมติผมจะบิน6
มเช่น
โมงเช้า
ครับ
ตามหลักการแล้วเราควรจะไปเช็คอินอย่างน้อยๆที่เคาน์เตอร์ตี 5 1 ชั่วโมงก่อนบิน
อืมครับผม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
นั่นหมายความว่าอะไรครับ ถ้าเราจะตั้งปลุก
เราต้องปลุกตี 3
เราต้องตื่นก่อน
ปลุกตี 3
เราต้องปลุก สมมุติเราต้องเดินทางจากบ้านเราไปสนามบินใช้เวลา1 ชั่วโมง
ครับ
เราคือต้องออกจากบ้านตี 4
ใช่
ตี 4เราต้องตื่นกี่โมง
ตี 3
ตี 3เห็นไหมฮะ
อ๋อมันอันเนี้ยเนี่ยเราคิดด้วยสมองของเราปกติว่าเราจะต้องทำอะไรตอนไหนตอนไหน
แต่เราไม่ต้องทำเอง Google Calendar มันจะตั้งปลุกให้เราตอนตี 3
เหรอโอ้โห
เพราะมันคำนวณเรียบร้อยว่าบ้านคุณจากบ้านคุณไปสนามบินไกลขนาดนี้
อ๋อมันคำนวณระยะทางแล้วก็ระยะเวลาในช่วงเวลาด้วย
แล้วมัน extend ด้วยเมื่อเกิดเหตุการณ์จริงสมมติถึงเช้าวันนั้นอาจารย์สุประเดชเจอมาแล้ว
ครับ ครับยังไงครับ
นะฮะจะบินไปญี่ปุ่
ครับ
นตอนตี 5สมมติเนี้ยสมมติตี 5จะบินไปญี่ปุ่นตอนตี
ครับ
5อาจารย์สุประเดชก็คิดว่าออกจากบ้านสักตี 3 ตื่นตี
ครับ
3ออกจากบ้านตี
ถูกต้อง
4ผลปรากฏมีรถชนกันรถ10 ล้อ18 ล้อชนกัน3คัน
ขวางถนนอยู่
ขวางถนนนั้นอยู่
ครับ
นาฬิกาปลุกอาจารย์สุประเดชตอนตี 2:30ก่อนครึ่งชั่วโมง
โอ้ มัน
เพราะว่า traffic มีปัญหา traffic jam
ครับ
คุณต้องเผื่อเวลาอีกครึ่งชั่วโมงไม่งั้นคุณจะไปเช็คอินตี 5ไม่ทัน
โอ้โหมันฉลาดมากนะฮะ
เป็นไง
นี่คือแอปตัว Calendar ที่เป็นของ Google นะครับ
ใช่สุดท้ายอาจารย์สุเดชไปถึงสนามบินไปถึงเคาน์เตอร์เช็คอินทันเวลาโล่งอก
อืม อือหือ
ยื่น boarding pass ยื่นพาสปอร์ตเข้าไป
ครับ
พนักงานบอกว่า flight ของพี่ออกไปแล้วเมื่อวานค่ะ
อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันคือ5 นาฬิกาของเมื่อวานอาจารย์สุเดชตั้งปฏิทิน
<laughs> ตั้งผิดตั้งผิด
คือตี 4ตี 5มันไม่รู้ว่าของวันไหน
มันคาบเกี่ยววันไงคาบเกี่ยววันเนี่ย
คือคนไทยอ่ะ
อ่า
วันที่6คือเช้าวันที่6ใช่ไหม
อืม
ถ้าตี 5เนี่ยของเราก็คือตี
อ่า
5วันที่6ถูกไหมแต่ในเชิงนาฬิกาเนี่ย
ถูกต้อง ครับ
ตี 5มันคือวันที่5นะครับ
อ๋ออ่า
ถูกไหมฮะ
เออมันทำให้สับสนได้นะเนี่ย เออตอนนะครับก็ซึ่งอันเนี้ยผมว่าหลายคนก็เคยเจอนะกับเหตุการณ์ที่ข้ามวันข้ามคืนและกักเวลากัน
เห็นไหม ใช่ ใช่
ปฏิทินช่วยเราได้แต่ว่าการใช้ Calendar ไม่ว่าจะเป็นใน iPhone เองหรือตัว Google Calendar เอง
ครับ
หลักการใช้คล้ายๆกันเอาไปลองประยุกต์ใช้ดูนะครับแล้วก็เล็งเรื่องวันเวลาให้ดีเอาให้ถูกต้อง
ได้ครับ
จะไม่หลงวันครับ
ครับผมนี่คือปังแน่แค่ทำตามนะครับ